สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิ่งพ่อกำนันลาวกำลังวางยกท่อเด้อค่ะเด้อ ยกท่อเอาท่อลงค่ะ อันนี้คือการยกท่อนะคะ ยกมาเป็นท่อนๆ เพื่อสิเอามาต่อกัน ให้ได้เจ็ดท่อนคู่กันกับท่อที่ตั้งอยู่เนาะค่ะ มีท่อเดียวค่ะ ที่เก็บน้ำของพ่อกำนันแล้ว ทดลองใช้แล้วบ่พอใช้แหมพี่น้อง บ่พอใช้ <laughs> รดตั้งแต่แบบบ่พอแหม น้ำบ่พอพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเฮ็ดหม่องเก็บน้ำอีก แต่ก่อนก็เคยเอาโอ่งยักษ์โอ่งใหญ่มาตั้ง เอามาตั้งสี่หน่วยห้าหน่วย เพิ่นก็แตกเบิด เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง เพิ่นก็เลยย้ายไปไว้ไกลๆ ก็เลยใช้แบบนี้เนาะค่ะ ใช้ท่อแบบนี้ นี่ ยกท่อแบบนี้พี่น้องเฮา เบิ่งการยกท่อเพิ่นเนาะ คืออัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ในการเคลื่อนไหว ในการที่เฮาสิทำเกษตร สิ่งสำคัญก็คือน้ำพี่น้อง น้ำสำคัญที่สุด เฮาก็ต้องเฮ็ดการวิธีเก็บน้ำไว้ให้ได้หลายๆ พู้น ปลาอยู่ในน้ำ <laughs> อันนี้ปลาอยู่ในน้ำก็ดิ้นอยู่เนาะ เห็นอยู่ เพิ่นหาวเนาะ เพิ่นต้อนรับท่อ ต้อนรับระบบน้ำใหม่ของพ่อกำนัน <laughs> น้ำเพิ่นบ่พอ น้ำเพิ่นบ่พอพี่น้อง ก็เลยต้องจัดการน้ำให้เพียงพอซะก่อน นี่ เพิ่นกำลังเอาท่อลงเนาะ กำลังเอาท่อลงแล้วก็ต่อๆ กันไป เอา ไปย่างไปหยังอีกเนาะ พ่อกำนันบาดนี้ <laughs> ไปไสเนาะ พ่อกำนันไปไสเนาะ กำลังสิ อันนั้นเพิ่นกะมีแนวลงของเพิ่นเนาะ มีคนงานพู้น พ่อกำนันลาวไปเอาหยังบุนี่ <laughs> ย่างไวๆๆๆ ไปแล้ว อันนี้ก็ขมุกขมุนกับการมัดรัดดีๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องมัดดีๆ เพิ่นจั่งค่อยสิบ่ตก ซั่นตั๋ว เพิ่นก็มีแนวเฮ็ดของเพิ่นนั่นแหละเนาะ พี่น้องเฮา เพิ่นก็มีแนวเฮ็ดของเพิ่น เฮามาเบิ่งปลาถ่าก็แล้วกันเนาะ ในระหว่างนี้พู้นน่ะ ปลาเพิ่นก็มาเบิ่งนำเฮาแหม <laughs> พอมีจ๋อมๆ แจ๋มๆ ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นบ่ขึ้นมาดอก เพิ่นกินอาหารอิ่มแล้ว เพิ่นกินอาหารอิ่มแล้ว เพิ่นก็ขึ้นมาเล่นแหน่นิดๆ หน่อยๆ เนาะ จ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋ม พอให้เฮาได้เบิ่ง นี่สาปลาพ่อกำนันเนาะ สานี่เป็นปลากินสัตว์เนาะค่ะ ปลาดุกกับปลาหมอเนาะค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นเล่นอยู่ <laughs> ตัวใหญ่ๆ เด้นี่ บ่อนี่ถึงสิบ่กว้างแต่ก็ลึกเนาะค่ะเนาะ เป็นบ่อที่ลึกนะ อันนี้คือเพิ่นกำลังยกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเนาะ ท่อที่สอง ก็จะเป็นท่อที่สามเนาะ อันท่อที่แรกพ่อกำนันลาวเฮ็ดไว้แล้ว ยกไว้ท่อหนึ่งแล้วเฮ็ดฐานรับพร้อม บาดนี้เพิ่นเอามาส่ง เพิ่นก็สิได้ยกขึ้น ยกขึ้นแบบนี้แหม เพิ่นเอาท่อมาส่ง เพิ่นก็สิได้ยกขึ้นเลยเนาะ คันเฮาบ่เฮ็ดฐานไว้รองรับ มันก็ยากในการเฮาสิมายกทีหลัง เฮ็ดฐานทีหลังมันก็ยาก พอเฮ็ดไว้ท่อหนึ่งแล้ว เนี่ย เพิ่นก็เอามาต่อใส่ต่อใส่แบบนี้ก็ง่ายพี่น้อง นี่ง่ายง่ายง่ายสำหรับ ทุกฝ่ายเนาะ เฮาก็ง่าย เพราะเฮาได้เฮ็ดไว้แล้ว เฮ็ดฐานไว้แล้วเนาะค่ะ เฮ็ดฐานไว้แล้ว เพิ่นก็เอามาลงเลยแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้คือการเฮ็ดอันที่กักน้ำ ที่กักเก็บน้ำของพ่อกำนันเด้อพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดการเกษตร สิ่งสำคัญคือน้ำ น้ำ น้ำ น้ำเนาะ มีน้ำอยู่ไสก็คืออุดมสมบูรณ์ไปหม่องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้ำไว้หลายๆ เฮ็ดน้ำไว้หลายๆ มีความชุ่มชื้น ให้สู้กับหน้าแล้งให้ได้แหมค่ะเนาะ กับสำหรับต้นไม้แหม คันหน้าฝนก็บ่เท่าใดดอกเด้ หน้าฝนน่ะ ถึงสิจั่งใดฝนก็ตกลงมาอยู่ เพิ่นก็ซุ่มก็เย็นอยู่ แต่พอหน้าแล้งติ ในระหว่างนั้นเฮาก็มาเบิ่งปลา <laughs> แม่กำนันยืนอยู่ข้างนอกก็เห็นปลาจอมแจมจอมแจมอยู่ ก็อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ <laughs> อยู่สระน้อยๆ ของพ่อกำนันพู้น คลองไส้ไก่พ่อกำนันก็กำลังหกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังหกแล้ว อันหกขึ้นไวๆ เนาะ หญ้าขึ้นไวๆ เร็วๆ เด้ หว่างหนึ่งหั้นเพิ่นก็ตัดหญ้าไปทันได้พออาทิตย์ไป ขึ้นแล้วนี่แหม ขึ้นแล้วแหม นี่หญ้าก็ได้ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ ขึ้นมาเฮาก็ตัดเอาเนาะค่ะ ตัดเอา ตัดหญ้าเอา นี่ กะจั่งใดล่ะเนาะ เพิ่นก็หน้าฝนก็ธรรมดาที่หญ้าเพิ่นก็สิขึ้นไว เบิ่งดูพุ้น <laughs> โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นปลาเด้ อันนี้เห็นอยู่ไกลๆ เนาะ แม่กำนันก็ยืนอยู่ไกลๆ อยู่ล่ะ แต่ว่าอยู่ทางนอกแม่กำนันก็เห็นเด้ <laughs> อยู่ทางในกล้องก็อาจสิบ่เห็นเท่าใดเนาะ อ้าว มาเบิ่งพุ้นน่ะ ปลาดุกกับปลาหมอเพิ่นกำลังหยอกกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังหยอกกันจ้อมแจ้มจ้อมแจ้มอยู่นี่ล่ะ ถึงอาจสิบ่หลายท่อหม่องอื่นก็อาจสิบ่หลายเด้อค่ะเด้อ ก็สิน้อยๆ แต่พอได้เบิ่ง พอได้แยง พอได้อยู่ พอได้กินเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเฮาอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียง นี่ เขาก็สิบ่หลายเท่าใดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็พออยู่พอกินนั่นล่ะไป ยกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ยกขึ้นมาอีกแล้ว ยกขึ้นมาอีกแล้ว เป็นท่อที่สามนะคะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ สำหรับการยกท่อนะคะ นี่ ยกมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว <laughs> สูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความชำนาญเนาะ ด้วยความชำนาญเขาก็ทำแบบด้วยความระมัดระวังนะคะ พ่อกำนันก็เซฟให้เพิ่นอยู่เด้ มีบันไดมา มีบันไดมาพิงมาให้เพิ่นยึดตัวเองเนาะค่ะ บ่ นี่ สูงสูง สูงสูงอยู่เด้นะ เฮาเหลียวเบิ่งคือบ่สูง แต่ว่าก็สูง สูงแน่อยู่ แต่ก็เราก็เซฟเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ไม่เป็นไรนะคะ สบายมากเลย สบายมาก ช่างว่าสบายสบายว่าซั่น <laughs> บ่เป็นหยังดอก ต่ำๆ ต่ำๆ เพิ่นว่า <laughs> ต่ำเพิ่นแต่ก็สูงเฮาเนาะ <laughs> <laughs> ต่ำเพิ่นแต่ก็สูงเฮาเด้พี่น้องนะ อันนี้เนาะ เพิ่นกำลังจัดกำลังแต่งเนาะค่ะ กำลังแต่งให้ได้ที่ ให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ให้เข้าที่เข้าทาง นี่เป็นท่อนที่เท่าไหร่แล้ว ท่อนที่ 3 สำหรับยกวันนี้ แต่เป็นท่อนที่ 4 สำหรับที่เราทำฐานไว้นะคะ สำหรับที่กักเก็บน้ำ เพิ่นเอิ้นว่าแท้งน้ำแหละเนาะ บ้านเฮาเอิ้นง่ายๆ ที่กักเก็บน้ำ เพื่อที่เฮาสิเอาน้ำขึ้นไว้ใส่ในนี้ แล้วเฮาก็สิปล่อยน้ำลงไปรดต้นไม้ของเรานะคะ นี่มาแล้ว มาแล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้วสามท่อพี่น้องเอ้ย มาอีก มาอีก เพิ่นก็สิเอาไปใส่อีก เพิ่นก็สิไปใส่อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้แล้วท่อที่ 4 มาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้ วังหนึ่งหันพ่อกำนันลาวย่างไปเอาหยัง ว่าลาวย่างไปเอาหยัง ไวๆ ลาวย่างไปเอาบันไดมาให้ช่างเหยียบพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบันไดมาให้นายช่างเนาะค่ะ นายช่างนี่ก็จะได้ นี่ฝั่งหนึ่งก็เหยียบบันไดนี่ ฝั่งหนึ่งก็เหยียบบันไดนี่ เหยียบเลย เอาจับไว้ จับไว้ พ่อกำนันจับไว้นั่นเนาะ เฮาก็ต้องมีการช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เอาพ่อกำนันจับบันไดไว้พ่อกำนันนะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็ได้ที่กักเก็บน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ หนึ่งแท็งหั่นละเนาะค่ะเนาะ เหลือจากนั้นก็ให้ช่างเพิ่นมาโอบปูนนำข้อเนาะค่ะ ฉาบปูนนำข้อ เป็นข้อๆ แบบนั้นแล้วเราก็ใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็เอาการวางท่อมาให้ชมเนาะค่ะเนาะ มาให้รับชมที่กักเก็บน้ำนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ